ครับกราบสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกและพ่อแม่พี่น้อง ครับคลิปนี้ผมสิมา แนะนำวิธีการ ยกไม้เขาเรียกว่ายกไม้แบบประสานมือครับ ซึ่งมันจะทำให้กระชับและแข็งแรงและ แน่น ไปเบิ่งวิธีการยกเลยครับพี่น้อง ครับ มาพี่น้องผมสิ บอกวิธีการยกไม้แบบ ว่าไม้ที่ว่าว่างกับพื้นนะครับ ยกจะไหนให้มันกระชับมือแล้วก็ให้มันแน่นและ ค่อนข้างดูแบบแข็งแรงนะครับ ผมสีแนะนำให้เบิ่งครับมาดูเลยครับ ท่านี้ผมสีเอิ้นว่าท่ายกไม้แบบประสานมือนะครับ คือว่าเขาจะใส่มือทั้งสองข้างนะครับใช้มือทั้งสองข้างมือซ้ายมือขวา ใช้นิ้วสอดเข้าหากันแบบนี้ครับให้บอกไทยในน้อยเนาะครับ ผู้ลงคนเป็นไทยที่ว่าฟังหูเรื่องแน่นะ ใช้มือประสานกันแบบนี้ครับเราจะใช้การยกแบบนี้เขาเรียกวิธีการประสานมือ เอาเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับวิธีประสานมือแบบนี้ ชึบแล้วก็สอดไปข้างล่างทีครับ แบบนี้ มันจะทำให้กระชับขึ้นนะครับนี่ ถ้าเราประสานมือนี้ถ้าเราจับแบบนี้เฉยๆนี่ มันสีบอกระชับมือนะครับนั่นบอกแล้วสิว่าสิตกแล้วว่ะ <laughs> ครับ คันพวกเจ้าลองจับแบบธรรมดาสิเบิ่งพี่น้องนี่จับแบบธรรมดาสินะ เจ้าเสียในว่ามันได้ใส่พลังมือที่หลายที่เยอะมากเลย ถ้าลองประสานมือสิเบิ่งเด้อจึ๊บจังซี่ คือว่ามือนี่มันจะหัดไว้นะครับมันสิแน่น เนี่ยครับมันสิยกง่าย ครับ ครับเดี๋ยวผมสิลองยกไม้ขึ้นหมอนหรือว่าขึ้นข้างอิหยังก็แล้วแต่ครับโดยที่ใช้วิธีการประสานมือครับ แบบนี้ครับ ครับมันสิกระชับมันชับมันสิแน่นแน่นนะครับ เดี๋ยวก่อน นี่ครับ ชึบทีเนาะแต่ว่าเขาประสานข้างล่างครับบนประสานแล้วเขาสอดเขาประสานข้างล่างครับนี่ ปึ๊บนี่ประสานข้างล่างทีนะพี่น้องปึ๊บ ชึบยกครับนี่ นะครับ มันสิเฮ็ดง่ายเฮ็ดเบา ครับถ้า ในกรณีที่ว่าไม้นี่มันว่างแก่กับดินเขามือสอดบ่ได้นี่เฮ็ดจังไดติ เขาก็ต้องเอามือเคลียร์ออก หามันสอดจังไดทันสอดบ่ได้เขาก็ หาเนี่ยมาว่างแล้วก็กิ้งขึ้นครับก้อนครับก็ได้กิ้งขึ้นก้อนก็ได้ เอาแนว เอาว่างแล้วก็เขาก็กิ้งไม้ขึ้น นะครับ นี่ครับพอกิ้งแล้ว มันนี้เขาก็ เอามือล้วงได้สบายแล้ว เราก็สามารถที่จะประสานมือข้างล่างแบบนี้ได้สบายครับ อย่างนี้นะครับ ชึบนี่ครับประสานมือแล้วครับนี่ ชึบประสานมือแล้วก็ นะครับ มันเทง่ายครับพี่น้องคันเองสีมันเทง่าย ครับมันที่กระชับแน่น ครับคัน ในกรณีที่มันว่างที่กับดินที่นี่ คือว่าเราบ่สามารถที่จะเอามือล้วงไปประสานมือได้ เราก็ อาจจะใช้ไม้มาวางกับพื้นแล้วก็กลิ้งขึ้นก่อนก็ได้ครับ ประมาณนี้ครับ นี่ครับ ทีนี้มือเราล้วงได้แล้วก็ ประสานมือได้เลยครับทีนี้ เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวไปชึก เดี๋ยวลืมบอกไป ในกรณีเทคนิคที่ใส่ประสานมือยกนี่สำหรับไม้ที่ค่อนข้างหนักแต่ว่าไม้รุ่นนี้บ่จำเป็นต้องประสานมือก็ได้ครับพี่น้องนี่ จับธรรมดาสิก็ได้ครับนี่ก็ขึ้นแล้วนี่ อันนี้ผมยกตัวอย่าง ไม้ที่มันหนักแล้วก็ มันบ่มีเกล็ดนะครับมันจับมันมือนะครับ บางทีเขาจับสี่ขึ้นก็ได้พี่น้องนี่มา แต่ว่านี่ผมไม่ เทคนิควิทยาศาสตร์มือเนาะครับนี่ ครับ ตัวนี้เขาก็ล่วง ตัวพี่เลยก็ได้ครับพี่เพราะว่ามองพี่มันจกลมเนาะมองนี้มันติดกับพื้นดินนะ เอานี่เลยก็ได้ครับ ประสานมือตรงนี้ปุ๊บ ยกขึ้นมาสี่ก็ได้ครับ ครับทีนี้มาดูท่อนสุดท้ายครับท่อนนี้ ยาว8 ศอกไม้ยูคาลิปตัสสดๆก็จะใช้เทคนิคเดิมครับคือว่าผมจะใช้ประสานมือด้านล่าง แต่ว่าตัวนี้มันจะติดกับพื้นดินเราไม่สามารถที่จะเอามือล้วงเข้าไปได้ครับ ผมก็จะใช้ ไม้หมอนมาวาง เพื่อที่จะกลิ้งขึ้น เนี่ย กลิ้งขึ้นตัวนี้ โอ้หนักตัวละ เนี่ยกลิ้งขึ้น ขึ้นแล้ว โอเคล้วงได้แล้วครับมาทีนี้ผมจะลองให้ดูท่อนสุดท้ายท้ายสุดที่โคตรหนักมหาหนัก ครับเทคนิคนี้ผมขอแนะนำว่าเหมาะสำหรับคนที่มีร่างกายที่แข็งแรงพอสมควรเลยพี่น้อง ถ้าผู้ใดร่างกายบ่แข็งแรงอย่าเฮ็ดแล้วก็อย่าฝืนนะครับ นะครับ มาลุยกันเลย โดยใช้เทคนิคเดิมครับคือการประสานมืออย่างนี้จึ๊บโอ้ยโกงด่าใส่กล้องตัวแตกซะเนาะอย่างนี้ครับ ล้วงเข้าไป ชึบนี่ นี่ครับ เอาล้วงเข้าไปชึบนี่ นั่น ลองกอดมันก่อน <laughs> ไม่ต้องเบาเลยครับพี่น้องเนี่ยหนักอยู่เด้เนี่ยหนักเติบครับแต่พูดได้ว่าเบาเรามาโจมมันเด้อ ครับก็เป็นเทคนิคดีๆที่ผมนำมาฝากครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ ผมที่บอกไว้ก่อนเด้อคือว่า วิธียกไม้แบบประสานมือแบบนี้นี่ ก็สามารถที่จะได้ทุกคน แต่ว่าต้องมีร่างกายที่แข็งแรงพอสมควร เพราะว่ามันจะเป็นท่าที่โค้งๆทีนะ เดี๋ยวหลังจะเสียครับ แล้วก็ ถ้าหนักเกินก็จะฝืนนะครับ เดี๋ยวเสียพลิกเป็นเสียเสียเอ็นได้เลยพี่คนพิการเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตผู้ใดที่บอกให้ฟังครับ อันนี้คือว่าผมเฮ็ดมาค่อนข้างจะ ช่ำชองและชำนาญนะครับเฮ็ดมาได้หลายปีนะครับ คือว่าคันหนักเกินผมกับบ่ฝืนนะครับ ผมจะเฮ็ดเท่าที่ผมพ่อยกได้ยกไหว ครับพี่น้อง ครับผมกะ เจอกันคลิปหน้าพี่น้องเนาะผมมีเทคนิคยังดีๆก็ผมจะมาลงให้อีกครับผมสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ โอ้ไงหลังโอ้ดากฉัน <laughs> แม่งเอ้ย ไม่เห็นมือนไม่เห็นมือน